เฮ้ยวะเราอยู่ตรงนี้มานานขนาดไหนแล้ว ก็น่าจะนานมากแล้วนะพวกนายไม่มีหัวเนี่ยนะพูดอย่างงี้เออ นี่มันกล่องอะไรเนี่ย สงสัยอ้าวนายนายรีวิวมาเลย โอเคโอเคเพื่อนนายนั่งก่อนสวัสดีครับทุกคนอยู่กับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงอีกทอยนะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวนี้กัน ก็คือคลิปเมื่อกี้เนี่ย เราลงเจ้านี้ไป ใช่เดี๋ยวเรามามาวัดด้วยตัวใหญ่เนี่ย นะคือเอาเมื่อกี้ตอนแรกเนี่ย เราเอามาวัดกับคลิปนี้ด้วย เพราะว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นหนึ่งกล่องแล้วคือมันละคืออันเดียวกันเลย เวลาเดียวกันก็เลยเอามาเทียบด้วยเลย อันนี้แบบธรรมดา อันนี้แบบเพิ่งเอาเมื่อกี้เลย สดๆร้อนๆเลย คือมันก็แกะไว้แล้วอ่ะ ไม่รู้ว่ามันเพราะอะไร เราเลยไม่ต้องใช้ โอ้
นี่แนะนำยี่ห้อข้างหน้าก่อนสิลูก
ใช่ เนี่ยข้างหน้ามันก็ยี่ห้อ ใช่ลืมก็เนี่ย ที่เห็นอะ Game Toys หนึ่งต่อหกนะฮะ ที เอช อ๋อมันข้างข้าง คือจะบอกไว้ว่ามันเปิดเอาไว้แล้วนี่นะ
ชื่ออะไรลูก
ชื่อ จี ที จี ที บี ดี ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะฮะ อ่าด้านข้างมัน รีวิวมันก็ด้านหลังก็มีเขียนแบบระวังแล้วพวกนี้ข้างๆก็แบบ นี่อันนี้อีกด้านนึงก็เหมือนกัน ไม่น่าเปิดก่อนเลย ด้านหลังก็แบบอันตรายนี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้โอ้โหอ่านไม่ออกเลย
อืม
โอเคไป ตัวผู้ชายนะฮะก็บอก โอ้โหนั่นคือรองเท้าแบบ รองเท้าแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห เฮ้ อ่าเอาช่วยเอาของออกไปหานะครับ เปิดเปิดขึ้นมา แต่ว่าน่าจะเป็นผีนะเนี่ย โอเค นี่มี มีด้วย ห้ามกินนะ ห้ามกินนะ Do not eat นะฮะ อันนี้ข้อมือ คน โอเค เรามาดูมือก่อนเลย เนี่ย มันมีมือมาให้แบบเนี้ย ใส่เป็นซอมบี้พวกเนี้ยก็เลยให้เข้าไปจับ ไม่นะมันจะกินซะแล้ว ผีตัวนั้นมันไม่มีหัวด้วยเหมือนนายเลยเท้าก็ไม่มี โอเค ถุงรองเท้ามันเป็นรองเท้ามาให้เลยอะ เป็นรองเท้าแบบ คนเก่าแล้วพวกเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยเขาใส่เขาทิ้งไปเลยอะน่ากลัวนะคันคัน
ทีนี้ตัวนี้เป็น body ของอิจิโกะ
โอ้
เออเป็นเป็น
เอาตัวอิจิโกะแค่มีแค่รองเท้ามาส่วนที่เหลือต้องใส่เอง
อืมเราต้องไปหาหัวหาอะไรมาเองเป็น body เสริมอ่ะ
เออต้องไปซื้อมาเอง
มันก็เลยมีรองเท้าชุดนี้มาให้
เขามีแค่รองเท้ามาให้แต่ไม่มีอย่างอื่นมาให้ เลยที่ทราบเหมือนกัน นี่อันนี้ก็ข้อมือสองข้างเลย แบบเดียวกัน คนละแบบก็ไม่รู้ ป่ะ เรา ผมว่ามันเริ่มจะไอ้นี่ด้วยผมว่าการที่เราจะวัดได้เราต้องใส่รองเท้าให้มัน ให้ดิสติงนะฮะ ใส่เข้าไป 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 เฮ้ย อยู่ เอา เอา ใส่ก็ได้ใส่ให้ที คุณเทพเจ้าอยากต่าง <laughs> จากฟากฟ้า ช่วยรับมันไปใส่รองเท้าให้ที พระเจ้าจากฟากฟ้ากำลังส่งมันมา มันกำลังกำลังใส่รองเท้าให้มัน เนื่องจากมันทำอะไรไม่ได้ โอเค ระหว่างรอเราก็ต้องหาอะไรเล่น นี่ เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย ใครเอาของเล่นไว้ เออเฮ้อที่ว่าจะกำลังโดนฆ่า อ่า แอะ เรียบร้อย โอเคนอน เดี๋ยวเราลองใส่หัวด้วยนะฮะ เดี๋ยวระหว่างรอนี้ก็
เดี๋ยวค่อยเอาค่อยใส่กัน
เออ เดี๋ยวค่อยใส่นะ ไม่จำเป็นหรอกรองเท้า
ต้องใช้ไดต้องใช้ไดมาเป่า
เออใช่เขาบอกต้องใช้ไดร์เป่าผมมาเป่านะให้มันร้อนๆจะได้ใส่ไปง่ายๆ โอเค ตี
เทียบขนาดก่อนไหม
อืม เดี๋ยวค่อยใส่หัว อันนี้คือตัวที่รีวิวไปเมื่อกี้ อ่า นี่ นี่คือเท้า อันนี้ไม่มีเท้า อู้ เท่ากันเลย สูงกว่านิดเดียวเอง สูงกว่านิดเดียวเอง สูงกว่านิดเดียวเองเนี่ย สูงกว่านิดเดียวเอง อ๋อก็เท่าๆกันอยู่นะ แต่อันนี้คอมันเอียงลงมา คอมันเอียงลงมาเลยไม่เท่ากัน ถ้าตั้งขึ้นมาก็ประมาณนี้ อ๋อ เท่ากันเลย เออ เท่า พูดง่ายๆว่าเท่ากัน ก็คือถ้าใส่รองเท้าด้วยมันจะสูงกว่านี้ ใส่รองเท้าเข้าไปจะสูงกว่านี้ แต่ใส่รองเท้าด้วยประมาณนี้ โห สูงกว่าเยอะเลย ดูยังไงก็รู้ว่าสูงกว่า เมื่อกี้ผมลองเอารองเท้ามาสูงมาจิ้มเอาไว้ ใส่เข้าไป ทำไมตีอยู่ โอ้ เรียบร้อย ว่ะ หัวมันก็ขยับง่ายอยู่เนี่ย ตัวนี้น่าจะเป็นผีอะไรพวกนี้แน่เลยอะดูดิ ดูมือมาดิ ดูมือที่เขาแถมมาให้อะแล้วมีเพื่อนแบบนี้ด้วยนะ แบบอื่นไม่มีนะเนี่ย โอเค นอน โอเค ต่อไปก็คือการลอง
เทียบกับแบกิวอะลูก
เออผมว่าแบกิวน่าจะเตี้ยกว่า แค่นี้มันก็ไม่ได้แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย แบกิวเจ้าจะต้องกินนมเยอะหน่อย แต่ก็ได้ไปเอาตัวนี้ออกไปทีเอาไปก่อน เอาเอาต้องที่แบบรองเท้าด้วยจะได้รู้ว่าสูงขนาดไหน
อากะกะเอาเนี่ยรออยู่นิดนึง
โอ้โห แค่ไหล่เองอะ แค่ไหล่เอง ถ้าลงมาก็ไหล่ก็ประมาณครึ่งคอ โอ้แสบตามาก
อืม
นอนไป โอเค นี่คือกล่อง ที่จะมีแต่หัว โอ้ข้างหน้าก็แบบ โอเค ตัวนี้ก็ยังใส่แว่นอยู่เหมือนเดิม เออถอดออกมาโอเค เอ่ออันนี้น่าจะไม่โอเคดูตลกเกินไป หัวโตไปหน่อยนะพวก เข้าไปเลย อันนี้โอ้อันนี้ก็ใช้ได้อยู่
แต่หน้าเข้มไปหน่อยนะผิวไม่เหมือนผิวไม่ตรงกัน
อืมผิวไม่เหมือน นี่อันนี้ก็ไปอันนี้ไม่ได้ดีเนี่ย ลงมาเยอะไปหน่อยข้างหน้าเนี่ย เขียนข้างหน้าลงมาเยอะไปหน่อย นี่นะขึ้นขึ้นมาหน่อย เนี่ยคอมันหลุดง่ายด้วย ขอนั่งก่อนโอ้อันนี้น่าจะเข้าอยู่แหละแต่มันแบบ มันก็น่าจะเข้าอยู่นะ โอเคเลยไหมโอเคด้วย มันโอเคเลยอ่ะ อันนี้ต้องไม่โอเคบอกเลย อันนี้ไม่โอเคอย่างแน่นอนนั่น
ผิวมันไม่เข้ากันนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ช่วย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 
เหมือนเอสบอดบอยเลยไม่รู้
โอเคต่อไปก็
ผิวนี่ไม่เข้า ผิวนี้มันไม่เข้า
ผมก่อน ออกใคร เฮ้ย โอ้ โอ้ เออ อันนี้ก็ไม่เข้าโอ้คือเข้าอยู่อันเดียวอะ เข้าอยู่อันเดียว
อืม
เข้าอยู่อันเดียวนะนี่เข้าสุดแล้ววู้ฮู้กว่าที่จะมีเพื่อน โอเค ผมว่าตัวเนี้ย ผมให้ประมาณ แปดเต็มสิบแล้วกัน ตัวนึงก็คือมันยุ่งยากในการใส่รองเท้า ส่วนอันที่สองก็คือ ข้อมันมันดูแบบไม่โอเคอะผมไม่ค่อยชอบอะอีกอันนึงอะเออแต่ก็ใช้ได้นะผมว่าสวยดีเนี่ยแต่มือเนี่ยอีกอันนึงอะบอกเลย มือทำไมมีแค่นี้
เป็นซอมบี้มั้ง
จะให้กำมือตลอดเวลาไม่ได้
มันไม่ซอมบี้มั้ง
ใช่เรามีตัวซอมบี้ด้วย
มันไม่ใช่เป็นมือแบอย่างนี้เป็นทหารไม่ใช่นะ
เอาไว้วันนี้หน่อยสิ อยู่ขยับได้ก็ได้มา จบคลิปใครอ้าวคุณให้คะแนนเท่าไหร่ล่ะคุณ
อ่าให้
มองกล้องเลย
ให้เอ่อ
หวดเยอะนะ ให้เท่าไหร่ครับมองกล้องมองกล้องด้วย
อืม
คิด
ให้แค่หนึ่งแล้วกัน ส่วนหนึ่งคะแนนนั้นก็คือมันใส่หัวไหนแล้วมันไม่เข้าเลยไง
ไม่ไม่ไม่ให้กี่คะแนน
เต็มสิบเก้าเก้าเก้า
เอออีกส่วนอีกหนึ่งก็คือ หัวใส่หัวไหนไม่เข้ามันเข้าแหละเราต้องไม่ซื้อเอง
เข้าอยู่เข้าอันเดียวแต่มันดูน่าเกลียดไง
ไม่ไม่ไม่หัวของเราเนี่ยหัวของบ้านเราคนอื่นเขาอาจจะมีหัวอื่น มันอันนี้มันไม่ไม่ค่อยสมเหตุสมผล อ่ะโอเคคุณสงสัยคุณได้ชอบนะเพราะไอหนึ่งอ่ะคือแค่แบบของบ้านเราคนที่เหลือก็ได้จากของคนอื่นก็ได้เขาน่าจะให้เต็มสิบ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามนะบ๊ายบายวันนี้อุตส่าห์แถมให้เลย